มีเท่าไหร่ปีนี้พุ่งเยอะครับเพียงว่าเงินส่วนหนึ่งมาจากโรคระบาดแต่ส่วนหนึ่งมีมาจากการ
คลิป 2นะคะพอดีกดผิดไปกดเริ่มใหม่นะก็เลยต้อง ถ่ายใหม่เช่นเคยนะครับ
ครับที่บอกว่า เงินก็ส่งออกเนี่ยก็ไม่ดีครับก็ทำให้มีเหมือนกับชะล่าใจการส่งออก
ที่ก็ฝึกซ้อมนะคะก็เรียกว่าเรา ซ้อมไปรอบนึงก็ ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่แต่ก็พอได้อยู่ค่ะ ต้องเลี้ยงน้องเดี๋ยวละขี้เกียจเลี้ยงน้อง ไม่อยาก มาไปเลี้ยงหน่อย ไม่ทำนะคะจะเราเป็นเด็กดีกันนะ ลองแบบ ชั่ว ชั่วเด็กชั่วจะไม่ชั่ว ไปต่อ ทุกคนจะให้อาชีพอะไรก็ คอมเมนต์มานะมี แม่พี่โอเขาให้เป็นอาชีพศิลปะ ก็ไม่ได้แล้วนะ ตาไปก่อนได้ไหมคะ ก็อาจจะมีคนหาสอบยัง จะเอาเป็นศิลปะไป ก่อน ทุกคนอาจจะเห็นบ้างเลยนะคะ ก็ไอหนุ่มหน้ากิ๊กนะคะไอหนุ่มหน้ากิ๊กได้หล่อ ไปทักนะครับ อยากแก๊งเข้าตู้โอ่ อยากฟังแก๊งเข้าตู้โอ่ครับเข้าตู้ปากปะ เข้าปากมา เราพ่อแม่เปล่า ไม่รู้นะครับออฟฟิศนะครับ ก็อาจจะขออภัยนิดแป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวในกระพริบตากระพริบตาในกระพริบใจ เก็บเงินเก็บเงินเลี้ยงเมียเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงเพื่อน แอบชอบคนนี้ครับผม ลืมตรงนั้นตลอดเลยครับ ไม่ผ่านครับ
ผมอันนี้ผมว่ามีการ
ว่าเพื่อนฮะ มีเด็กน้อยป้า
ทุกคนอายุใหญ่ผมว่าก็ หลังๆเนี่ย ก็มีคนพูดเหมือนกันว่ากระบวนการตรวจสอบของบ้านเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างเข้มแข็งนะ แต่
หายหนุ่มน่ากิ๊กอะ
ตอนที่มีวิกฤต
เนี่ยเหลือ2 บาท คุณก็มีตังค์แล้วค่ะ เขาไม่มีตังค์จะหาใครได้ เรา ต้อง เอาคนนี้ นะครับ
ใจครับ
เขาบอกกันไว้ว่า เอาคนสุดท้ายใจดี ไม่อยากมาเป็นผู้ชายเหรอไม่นะอยากมา ผู้หญิงมานะ
แล้วก็โควิดกำลังซ้ำเติม
เราจะ
นะครับ
ปล่อยให้แฟนไม่นอ แฟนก็เป็นคนทำความสะอาดบ้านนะคะส่วนเราก็ คนทำ หา เอาอะไรนะคะก็หางานให้ หาเงินนะฮะก็แฟนก็เป็นคนทำความสะอาดสูบบุหรี่ไป2 อันนะฮะก็เก็บแต่เงินนะฮะเก็บเงิน ลุงครับผมช่วยเก็บครับ ผมจะช่วยลุงเก็บนะครับผมขอโทษครับ ไปนะ โอ้ยสูบบุหรี่ไป3เลย 4เลย ข้ามเงินข้ามเงินข้ามเงินเก็บ สูบบุหรี่ เขาบอกว่าให้สูบบุหรี่7 อันนะฮะ ครบ7 อันก็จะ เราก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะจะฆ่าตัวตายเนาะ ตอนนี้ไม่ต้องตายละ เราจะฆ่าตัวตายเองละ นะ ก็บางอันอาจจะข้ามนี้ ก็เป็นเลย เป็นใจเลย เราก็ต้องตายเร็วนะฮะแบบนี้ตายแล้วล่ะ ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วล่ะครับ แล้วกระโดดไม่ได้แล้วอ่ะ ความสูงเราจะตายแล้วนี่เห็นไหมตรงเนี้ยฮะ ตายแล้ว อู้ มันจะบั๊กหน่อยนะฮะตรงนี้ ของเราเนี่ยมันจะบั๊กกว่าแน่ลุงเดินแบบ <laughs> เดินค้างเลย <laughs> ลูกหลานไม่อยู่แต่เพื่อนยังอยู่เลย หาคนใช้ชีวิตทั้งหมดไร้ค่ามาก นะฮะคนใช้ชีวิตทั้งหมดไร้ค่า มากๆเลย เหมือนเดิมเลยนะที่ทุกคนเคยดูคลิป หนึ่งชื่อว่าฟ็อกนะฮะพี่ก็ชอบมาก พี่ก็เลยโหลดมาลองซ้อมเล่นอีกรอบหนึ่ง ก็สรุปว่าเป็นของปลอมมันหนึ่งนะฮะแล้วพี่ก็มาโหลดอันนี้คือของจริงนะฮะ ลองไป search Google ได้นะ ทุกคนได้เสียงพี่เปล่า ถ้าไม่ได้เสียงพี่ก็จะตัดต่อเป็นเสียงพี่
ว่าเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเกม ที่จะ ล้มพลเอกประยุทธ์นั้น ใกล้มาเรื่อยๆส่วนจะสำเร็จไม่สำเร็จ
พอดี น้องมาแกล้งพี่นะพอดีบอกว่า
ไม่ได้อยู่ที่ฝั่งตรงข้ามพลเอกประยุทธ์อย่างเดียวนะครับ
ให้พี่
มันอยู่ที่ตัวพลเอกประยุทธ์ด้วยว่าถ้าจัดการเรื่องของวัคซีน
เบอร์ใส่กล้องเลย
จัดการเรื่องของโควิดได้ผลเนี่ย ใครก็ล้มพลเอกประยุทธ์ไม่ได้นะครับนี่คือทั้งหมดของเนชั่นสุดสัปดาห์อาทิตย์นี้นะครับเจอกับเราใหม่ในอาทิตย์หน้าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่จะน่าจะกลับมานะครับวันนี้
กินเบียร์บ่อยนะฮะ กินเบียร์สูบบุหรี่
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กินเบียร์หน่อยนิดนึง ก็อาจจะกินเบียร์นะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แสบท้อง น้องไหนอ่ะกินยาก่อนดิ
ชอบมีแฟนถ่ายรูปด้วยนะคะ
เอ้าสองทุ่มแล้ว ไม่เอา
ก็จะ
มากินยาก่อน
ถ่ายรูป กินยากั
มา
น โอ้คลิปนี้ตลกจริง
เธอเล่นแล้วก็เธอก็ไม่เก็บ
ไม่ได้เล่นหรอ
เออ มาสิเร็วๆ2 ทุ่มกว่าแล้ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
เหนื่อยแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับยุ้ยครับถ้าพูดถึงเรื่อง
โอ้ย
ใช่อ่ะ2
ของโรคภัยไข้เจ็บนั้นเป็นอะไรที่เรา
ทุ่มกว่าเหรอ แล้วนี่
เออ
หลีกหนีไม่ได้และโรคภัยไข้เจ็บที่มักจะมาเป็นแพ็กเกจมาพร้อมๆกันก็อย่างเช่นโรคเบาหวานโรคความดัน
ข่าวผ้าหลังนะ เธอมั่ว
ลองเช็คดูได้เลยค่ะ
เธอมั่ว
เออ
แต่มีอีก
เมื่อวานก็ลองเช็คดูโทรศัพท์ตัวเอง
จังหวัดฉะเชิงเทราประจวบคีรีขันธ์
ไปดีกว่านะ พอดีคุยกับพ่อนะ ขณะที่ก็อาจจะยังดังเด็ด
แพทย์เภสัชกรและเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ลบคลิปแป๊บหนึ่ง
สวยกึกสวยกึก
ออกไปให้บริการ ทั้งนี้การเปิดให้บริการดังกล่าวผู้มา
เร็ว
เนี่ยไง
รับบริการไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆจึงขอเชิญชวนมารับบริการได้ตามโรงพยาบาลประจำจังหวัดดังกล่าวหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่มูลนิธิพอสว
นี่ไงเห็นไหมเห็นไหม ข้าวว่าจะนักมาแล้ว กินไปกินยาได้เร็ว เมื่อไหร่จะมืดสักทีเมื่อไหร่จะมืดสักที
โทร 02-226-5666
นะ
ณ ลานหน้าพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงราย
เล่นในโทรศัพท์ เขาบอกว่าบางคนดีแล้วก็โดนหลอกลวงบ่อยก็ อาจจะโดดเดี่ยวได้นะ เราจะลองเป็นผู้หญิงมั่งดีไหม
นายประทุม ปรังสกุล
อยากลองเป็นผู้หญิงมั่งดอกไง
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ตัวเกมไม่ให้ลอง
นำส่วนราชการทหารตำรวจบุคลากรหน่วยงานต่างๆร่วมประกอบพิธีถวายพวงมาลาสักการะศาสนาแม่ฟ้าหลวง
ก็สอนสอนสอนไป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  เมื่อไหร่จะมืดมืดโอเคมืด
ในวันคล้ายวันสวรรคตปีที่ 26 ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีซึ่งตรงกับวันที่
มืดเลยมืดเลยมืดเลยฮะ เฮ้ย
18 กรกฎาคมของทุกปีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราช
ๆ ทำ 500,000
มืดแล้วสวยไม่มืดสักที
กรณียกิจนานับประการ โดยเฉพาะชาวไทยภูเขาในท้องถิ่นทุรกันดารของจังหวัดเชียงราย
คน สวยๆอย่างเงี้ย
ตลอดพระชนชีพของพระองค์ทรงก่อตั้งโครงการพัฒนาหน่วยศูนย์
ร้าน
ย้อนเวลานะคะเราขอหยุด
พื้นที่โครงการอันเนื่องมาจากนี้ส่งต่อน้ำใจไปช่วยเหลือยังโครงการ
ทุกคนก็
พร้อมไม่ทิ้งกัน อาทิจัดทำบัตรทดแทนมูล
ไม่ต้องการอยากได้
หรือผ่านแอปพลิเคชันธนาคาร
เราต้องซื้อแพ็กอะไรก็ได้
ในรายละเอียดโปรโมชั่นได้ทุกช่องทางที่สำนักงาน
เป็นผู้หญิงอ่ะ
รับแจ้งกระแสรายวันและทุกนาที
ก็เป็นเท่าแต่จริงๆแล้ว
144-0
นะ
4072679 มูลนิธิรามาราชวิภาหม่อมราชสภากาชาดไทย
เด้งถึงว่า
สอบถามเพิ่มเติมโทร 02 054 7546 จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาผู้พันธ์สวัสดีค่ะ
มา
อาชีพอะไรเนี่ย ไม่มีอาชีพนะคะ แล้วไหนอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราดูของอาชีพประกอบ
ฉันได้อ้วกแตกแล้ว อ้วกแตกสิ
นี่มาถ่ายมาดูนี่ เคยดูยัง
ยัง
เขาเป็นอะไร
เป็นอะไร
เป็นอะไร
เป็น
เขาเป็นอะไรเนี่ย
เป็น
เขาเป็นอะไรอ่ะ เห็นไหม
เห็น
นี่ เพราะฉะนั้นแล้วตอนคืนหนูก็ต้องรีบดูโทรดูใน ทีวีรู้ป่ะ
เบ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 น้ำพิษ น้ำพิษน้ำพิษน้ำพิษ$200นั่งรถเมล์ตลอดนะครับ ก็เงินเหลือ90 บาท ความสุขเราไม่ค่อยมีนะคะ เป็นนิดนึง เราต้องพอละ หน่อย มันกระโดดแน่ ใครมีพลังนะคะทุกคน ดังนั้นเราขอเดิน ขอบคุณแม่โอนทุนนะคะ ก็ซื้อตัวไม่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะผุพังแล้วก็แก่แบบนี้ค่ะ ทุกคนเนี่ยทำลอกเลียนแบบนะ ไม่ใช่เกมนะคะ ไม่ใช่เกม เวลาของจริงนะ อย่าเลย พูดเลยนะฮะ มากๆเป็นอันเด็ดขาด
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปก็คือว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงวันที่ 11 ไม่มีการติดต่อช่างสนได้ แล้วช่างสนอาขึ้นจนในที่สุดมีญาติไปที่หมอดูก็บอกว่า
ทำไม
ที่ไหนให้ย้อนกลับมา หลังจากที่ช่างสนรับเหมาก่อสร้างก็ถูกทำให้หัวทิ้ง สุดท้ายไปมาคุณผู้ชมฮะก็เจอศพจริงๆถูกซ่อนเอาไว้อยู่ใต้ตึก อย่างที่บอกนะฮะลักษณะคือโดนเอาผ้าห่อเป็นผ้าม่านสีครีมห่อเอาไว้ทั้งหมด แล้วสภาพการแต่งกายเนี่ยคุณผู้ชมครับเป็นหน้าของช่างสนวันนี้ผมส่งกับนายอยู่ปรากฏว่า
ก็คือเราไปลองไปมาคนละมั่งอะ
แล้วลักษณะใบหน้า
แล้วนะก็แค่นี้ก่อนละกันนะ
ขณะเดียวกันเนี่ย
ว่าแบตจะหมดแล้วแล้วกันก็
การแต่งกายเจ้าตัวเนี่ยนุ่งผ้าขาวม้า
คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
แล้วก็ไม่สวมเสื้อนะครับ